มานั่งนั่งเลยนั่งเลย
มา นี่ไงเดี๋ยวแม่มา
นั่งเลยพี่ซัน
นั่งกินข้าวซันเนี่ย นั่งก่อน
โอ้ ย
กินไหมเดี๋ยวซันแกะให้ กินไหมคะ
นั่งดีๆนะลูกระวังไหน โอ้โหได้กินคุกกี้ด้วย โอ้ย หายใจไหมเนี่ย รอเขารอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เปิดได้กินของพี่ซัน อืม ช็อกโกแลตหรือเปล่าคะ ซุกี้ช็อกโกแลตนะ
ถ่ายรูปมาหน่อยนี่คือเพจ The SP Band วง 2 จากแพรวาแสงทองนี่คือเพจจริงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราจะเคลื่อนไหวทุกงานของเรานะครับ หรือว่า ทุกๆอย่างที่เราจะทำอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อมการออกคอนเสิร์ตภาพเบื้องหลังเบื้องหน้าอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปๆเราอยู่ในนี้แล้วกันนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ The SP Band ครับวง 2 ครับ ตลอดชีวิต
เราไม่ร้องนี้ได้ป่ะหลังอ่ะ เป็นแบบเป็นหัวรอเจ้าอยู่เยอะป่ะกำแพง
ได้
แล้วเราไม่ลงกำแพงเราลง แพรว
ได้โอเค
โอเคเป็นมุกเป็นมุก
ได้ หมายถึงว่า
ไอ้ตรงอันหลังอ่ะจบปุ๊บ
ให้บุญนำพาหัวใจ คู่กัน
หน้าโหดอยู่ในโหมดคิตตี้
อันนี้หลังใช่ป่ะอันนี้เอา
เปลี่ยนได้ป่ะ
ให้บุญนำพากันไปอันนี้เอาแล้วก็เดี๋ยวให้ดนตรีจบเลยหมายถึงว่าให้ดนตรีโรยไว้ แล้วก็
หรือว่า ท่อนนี้ไม่จำเป็นต้องร้อง
อันนี้เข้ามาใช่
หรือว่าท่อนนี้ไม่ต้องร้องจะได้ร้องเจ้าอยู่เลยเช่น
สวัสดีทุกคนค่ะไลฟ์สด
ร้องให้ไป
สาเดียวได้พบเจอเขาว่าอยากจะช้อนไปใส่ ให้สายนั้นเพื่อนทุกคำลำแย่แพ้ตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่
สุดยอดมากค่ะ
บนเวที
รอเจ้าอยู่เด้อ
ดีกว่าท่อนต่อไปร้องอะไร
อันนี้คือ แอบมา spoil เล็กๆนะคะ
ให้บุญนำพาหัวใจ
เป็นอันนี้ใช่ไหม
แต่มีเซอร์ไพรส์รออยู่แน่นอน
บุญนำพาหัวใจ
ใช่ครับ
รอเจ้าอยู่เด้อ แล้วอันนี้จบเลยคำแพง จบ
โอเคสวัสดีครับ
เอาเริ่มต้นใหม่ไหมตั้งแต่ไหม
ถามพี่
เอามาแม่อยู่บอกเอา
เอาพี่ไหนนี่
มองแม่น
เอาตั้งแต่ต้นไหมตั้งแต่คำแพงไหม
อันนี้นะแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ
ได้ถ่ายวิดีโอ
ลบใช่ไหม
จะได้เอาไปซ้อมจะได้ไม่ต้อง
พี่บอยถ่าย
รอบ
ถ่ายวิดีโอไว้
One two three สวัสดีครับ
บอกแม่มาวัดให้แกบ่ได้ใจนะ วันแห่ลงจังได้สินั่งไว้บ่ได้ ให้ปานได้ ให้ปานได้เจ้าก็บ่ตาย ลองย้อนใจย้อนสงสารใจเจ้าของก็บอกเคยมองอย่างตายก็บ่อยากได้ เจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ ผู้ดีว่าไอ้ที่ข้าแค่ผัวสำรองยอมรับตำแหน่งผัวเบอร์สอง มาชิงยังนอกหัวใจ กับเขาคนนั้น ไอ้จับที่ข้าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปานที่ติดไว้ หัวใจของอายไว้ จะแยกจากกันตอนเจ้าของเลิกกันตาย บริสุทธิ์ใน น้องลาผู้บ่ไหว ปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย แค่เจ้าเอ่ยคำว่า เปิดช่องดาวสองเข้าใส่กันแน่เด้อ ตาเดียวได้พบเธอแล้วกลับบ่อยากจากจรไปใจ ให้สายเอ็นสู้คำลำแย่ ทำแพ้กันตลอดไป ขอพนาบุญ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ หัวใจ ให้บุญนำพาหัวใจ คู่กันไป ให้บุญนำพาหัวใจ รอเจ้าอยู่เด้อ แล้วก็เหมือนที่เราดังไว้คำแพงครับผม วันนี้ไม่ถูกครับผม อะไรจะแพงก็แล้วแต่ครับเมียถูกเสมอ
ผมบอกแล้ว
ว่ากันไป
ตั้งแต่มีเมียนี่เป็นหมาเลยนะเรานะ
อย่าบอกว่าเมียว่าแฟนเป็นแฟน
โอ้เป็นแฟน
คุณนี่มีลูกหรือยังครับเนี่ย
ผมมีแล้ว
นี่หนึ่งลูก
มีครึ่งควบลูกครับ
ลูกสาวคุณไง
ลูกสาวผม
สู้พี่บอยไม่ได้
ทำไมครับ
มีตั้งสี่ลูก
หมายถึงลูกสาว
อันนี้ไม่คุ้ม
มุกไหนคามากเลย
พวกมึงเหงาปะเนี่ย มันจะเป็นนี่นะไอตอนสุดท้ายอ่ะ สายแนน อะไรนะ
ให้บุญนำพาหัวใจ
อันนี้ส่งเลยนะครับพอมัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด รอเจ้าอยู่
ก่อนหน้าย้อนไง
บุญนำพาหัวใจ
ก่อนท่อนนี้ก่อน
ของท่อนนี้
ก่อนท่อน
เริ่มเลย
ค่ะที่เราจะกลับกับแม่จะจบเพลงใส ให้สายแน่นเพื่อสู้กับน้ำเยอะตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
เราจะเดินเลย
ให้มันมาหัวใจ
อันนี้ส่งเลย
นักร้องค่ะ
ตึงตึง แล้วคือ คอร์ดเนี่ย
รอเจ้าอยู่เด้อ คำเพลง
ลองดูแล้ว
อีกเที่ยว
ส่งอีกที
โอ้ ไม่ได้หลายเพลงด้วยแค่เพลงนี้อยู่แค่นี้เราพวกเรา ตอนเข้าใช่ไหมครับ
ครึ่งหลังครึ่งหลังเลยเอาครึ่งหลังฮุกหลังครึ่งหลังอ่ะ
เป็นคู่กันไป เป็นเพื่อนสู้ขับ ลำแย่ แพ้กันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ รอเจ้าอยู่เด้อ คำ
ประมาณนี้ครับ
พี่โอเคนะครับ
อันนี้ซ้อมใหม่อีกรอบไหมครับ เอาใหม่ไหม เอากาแฟไหมครับคุณอ๊อฟครับ อ่ะทั้งวงเอากาแฟนำไหมครับทุกคนไหมครับจะได้ติดดี
เอาเป็นกาแฟใสเลย
เอากาแฟอะไรครับพวกคุณจะกินเหล้าไหมครับ เอาสักเพลงไหม คุณซันครับ คุณซันครับ คุณซันครับ
อะไรครับผม
ขออนุญาตเบิกน้ำอมฤตให้นักดนตรี
น้ำอมฤต จะไม่แค่นักดนตรีครับผม
ฮะ
คนนี้เรา
คุณบอยครับขออนุญาตนะครับเป็นเดินน้ำอมฤตให้พวกเราหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวตั้งแต่แรกอีกสักเที่ยวดีกว่าแล้วเราค่อยไปเริ่มต้นอย่างอื่นเลย มา
จะถ่ายไว้ไหมครับ
ถ่ายไว้เถอะพี่บอยคุณต้าถ่ายไว้เลย